สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่รายการ Thai Dent Club นั่นเองครับ เป็นสังคมทันตกรรมออนไลน์นะครับ ที่เราจะมาตอบทุกปัญหาที่คุณผู้ชมอยากจะทราบนะครับ เกี่ยวกับสุขภาพช่องปากและก็ฟันนั่นเอง คุณผู้ชมสามารถไปตั้งคำถามได้เลยนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท thaidentclub ดอท คอม ซึ่งวุฒิเนี่ยก็จะพาคุณผู้ชมนะครับไปรู้ทุกคำตอบโดยผู้เชี่ยวชาญนั่นเองครับซึ่งวันนี้นะครับวุฒิก็อยู่กันที่คลินิกทันตกรรมคุณหมอเปิ้ลนะครับ อยู่ที่ซอยอุดมสุข หกสิบ นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปรู้จักคุณหมอกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือหมอเปิ้ลนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตอบทุกคำถามที่คุณผู้ชมอยากทราบอย่างแน่นอนครับ คุณหมอครับมาถึงคำถามนี้เลยชอบมากๆเลยครับ พอดีคุณผู้ชมทางบ้านนะครับเขาใช้น้ำยาบ้วนปากแล้วดันเผลอกลืนลงไป
อืมค่ะ โอ้โห
ก็เลยเกิด เกิดประเด็นตั้งคำถามเลยครับว่ามันจะเป็นอันตรายไหมครับคุณหมอ
คือน้ำยาบ้วนปากเนี่ยนะคะมันก็สามารถที่จะใช้ได้ทุกวันอยู่แล้วนะคะแล้วก็
ครับผม
ออกแบบมาเพื่อใช้ในปากนะคะซึ่งปริมาณเล็กน้อยที่อยู่ในปากเราหลังที่ที่เราบ้วนปากไปเนี่ยเหลือนิดนึงเรากลืนลงไปก็ไม่อันตรายนะคะแต่ว่าไม่แนะนำให้
ครับ
กินลงดื้อ
ดื่ม ดื่มดื่มดื่มไม่เอาเนาะไม่เอา
ใช่คงไม่มีใครกินอย่างนั้นหรอกนะคะแต่ปริมาณเล็กน้อยที่
ครับผม หลงเหลือเนาะ
ตกค้างอยู่ในปากหลังจากที่เราบ้วนออกไปเนี่ยก็นิดหน่อยก็กลืนลงไปได้ค่ะไม่ได้อันตรายอะไรแต่ไม่ไม่ไม่แนะนำให้ดื่มนะคะ
ครับ ไม่แนะนำ เอาละครับ
<laughs> คงไม่มีใครดื่มกัน
คุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจนะครับเอาเป็นว่าก็คือถ้าเหลือนิดหน่อยเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับส่วนคุณผู้ชมคนไหนนะครับอยากจะเพิ่มเติมคำถามนะครับเกี่ยวกับสุขภาพช่องปากแล้วก็ฟันสามารถตั้งกระทู้ได้เลยนะที่
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท thaidentclub ดอท คอม เรานะครับจะพาไปพบกับคำตอบดีๆจากผู้เชี่ยวชาญน่ารักน่ารักเหมือนคุณหมอเปิ้ลนั่นเองครับเอาเป็นว่านะครับคุณผู้ชมคนไหนอยากจะปรึกษาก็มาปรึกษาคุณหมอเปิ้ลได้เลยที่คลินิกทันตกรรมหมอเปิ้ลนะครับอยู่ที่ซอยอุดมสุข หกสิบ นั่นเองครับส่วนวันนี้วุฒิและคุณหมอเปิ้ลต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันได้ใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ